เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop TH มี ID บวก pass rate 6-7 และแบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ID บวก pass rate 7 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ID บวก pass rate 6 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 5-7 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อัปเดตเมื่อวานนะครับก็คือเป็นอัปเดตใหญ่นะสำหรับแบบนี้นั่นเองครับผมก็จะมาไล่ให้แต่ละอย่างนะครับมีหลายเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้นะครับก็คือเรื่องตัวละคร เรื่องดันใหม่นะครับแล้วก็เรื่อง story ใหม่นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราขอไล่เรื่องตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนน่าอยากรู้มากที่สุดแล้ว ก็คือ ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด10ตัวนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าบางตัวเนี่ยยังไม่การันตีนะครับสำหรับพี่นะ เดี๋ยวเอาตัวที่เห็นแล้วก่อนนะครับเห็นแล้วนะมีแล้วโอเคก็คือตัวแรกนะครับก็คือนารูโตะร่างจักระนะครับ ก็เป็นตัวนารูโตะที่อัพได้ตั้งแต่3ดาวถึง5ดาวเลยนั่นเองนะครับก็เหมือนเจ้าโกคูนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือคิริโตะนะครับภาค GGO นะครับ GGO เนี่ยก็จะเป็นภาคไอ้ที่ คิโตะเนี่ยผมยาวๆเนาะ ร่าง GGO เนี่ยก็สามารถนิวัฒนาการหรือก็คือ EVO เนี่ยขึ้นไปเป็นคิริโตะร่างธรรมดาได้ก็คือเป็นร่างธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไล่รีวิวให้นะแต่ละตัวโอเค ต่อมาครับผมก็เป็นเจ้าไร ยางามินะครับก็คือเจ้าในเรื่อง Death Note นะครับผมก็ พลังเห็นแล้วเนาะว่า OP มากๆเลย 9,999 นะ ก็ตัวต่อไปครับโจทาโร่ต้องบอกก่อนว่าโจทาโร่เนี่ยอันนี้เรายังไม่ยืนยันนะว่ามีจริงหรือเปล่าแต่เราจะเอารูปอ้างอิงขึ้นมาก็คือทางเกมเขาได้เป็นคนเขียนไว้นะครับว่ามีโจทาโร่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพราะตอนนี้พี่ยังหาตัวนี้ไม่ได้แค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้คือไม่มีรูปมันเลยไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเกี่ยวกับมันเลยสักนิดเดียวนะครับหาทั้งดิสและไม่เจอจริงๆต่อมาครับผมคาเนกินะครับมาจากเรื่องโตเกียวกูลนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวสีดาวนะครับก็สวยอยู่ก็โอเค ไม่แย่มากแต่ถามว่าเก่งไหมก็คงไม่เก่งนะครับ <laughs> รอเขาเผื่อมีอีโวในอนาคต ต่อมาครับผมด็อกเตอร์สโตน <laughs> ต้องบอกก่อนว่าด็อกเตอร์สโตนเนี่ยเป็นตัวที่ไม่คิดนะว่ามันจะมานะครับ น้องก็เห็นรูปเนาะคือไม่คิดเลยว่ามันจะมาจริงๆเรื่องนี้ก็โผล่มานะครับก็ใครดูก็น่าจะรู้นะพี่ไม่ได้ดู ต่อมาครับก็เป็นชิกะมารุนะครับก็มาจากเรื่องนารูโตะเนาะไอตัวดึงเงานะครับ แล้วก็คุวาบาระนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่หายากมาก3ดาวนะครับหายากมากมาแค่ตอน อัปเดต ครั้งแรกก็คือบ่าย 3วันนี้นะที่เห็นครั้งเดียวเลยตัวนี้สวยมากตัวนี้ต้องบอกภาพก็ยืมเขามานะครับใน Discord นะแต่ไม่ได้ไปขออนุญาตเขานะครับถ้าเขาเห็นก็ ขออนุญาตนะครับ แล้วตัวสุดท้ายครับน่าจะเป็นวิสนะครับผมที่ ได้จากการลงดันใหม่นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่า9ตัวข้างบนเนี่ย ยังการันตีแค่8ตัวนะครับที่ออกจาก ที่ summon หมดเลยนะ8ตัวนั้นนะคือออกจากที่ summon หมดเลยนะครับเห็นมาหมดแล้วแต่ มีโจทาโร่นะครับที่ยังไม่เห็น ส่วนเจ้าวิทเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับอยู่ใน10ตัวนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ มันเข้ามาใหม่จริงๆนะครับ อ่ะเรื่องต่อมาครับผมก็เป็น story นะครับจะมีโหมดใหม่ขึ้นมาก็คือ ต่อจากภาค UA นะครับก็คือต่อจากภาค My Hero นะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับตอนนี้ ก็ยังเล่นไม่จบนะจบเนี่ยมันก็จะมีปีกของเจ้า อุคิวรา อุคิวรามานะครับนี่ดันนะนี่เป็นของเรื่องบีดนะครับผมถึงดันสุดท้ายนะตอนนี้พี่ก็ยังเล่นไม่จบนะเดี๋ยวพี่จะตัดฉากมาตอนเล่นจบให้ละกันแล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาพเจ้าเวลาใส่ปีกนะอุปกรณ์พี่ยัง ไม่จบเหลือแค่ด่านเดียวขี้เกียจเล่นนะครับเลยมาคลิปก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันนะอ่ะต่อมาครับ ลืมพูดถึงเกี่ยวกับมันนิดนึงขอย้อนนิดนึงนะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าไงมอนประเภทใหม่นะครับก็คือประเภทที่บินนะบินเนี่ยจำเป็นนะครับต้องเอาตัวละครที่ยืนบนเนินเขาครับพวกฟิสเซอร์โกคูอะไรเงี้ยที่ยืนอยู่บนเขายิงมันเท่านั้นนะครับบนพื้นไม่สามารถยิงตัวพวกแอร์ได้อะมันเรียกว่าแอร์นะครับเป็นตัวบินนะ ต่อมาครับก็จะมี powerful ในแบบเขาเรียก level 2 ก็คือต้องตัวละครเรา อัพไป 2 ขั้นถึงจะสามารถตีตัวนี้ได้นะครับตอนแรกมันจะมี powerful 1 ใช่ไหมที่เราต้องอัพ1ขั้นแล้วจะตีได้ อันนี้กลายเป็น 2 ขั้นถึงจะตีได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ เจ้าดันนี้นะแล้วก็พูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทุกตำแหน่งนะครับก็คือมีทั้งหมดตอนนี้มีกี่ช่องของเราเนี่ยจะได้แค่8ตัวเท่านั้นต่อดันนะครับก็คือเราลงอันไหนก็ช่างอะครับทุกโหมดนะก็คือลงได้แบบนัตสึ8ตัวฟิเซอร์8ตัว บูมา8ตัวแค่นี้นะครับ มันจะไม่แบบเหมือนตอนที่เราปั๊มอะไรนะไททันนะที่แบบแม่งออกมาเป็น100ตัวเลยไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังทำไททันซื้อขาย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 ได้อยู่ซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาแล้วก็ขายปั๊มแบบยังเหมือนเดิมปั๊มได้ แต่มันก็ไม่สามารถลงแต่ไททันอย่างเดียวได้แล้วนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับอัปเดตตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับที่เราบอกนะครับดันนี้นะก็เป็นดันใหม่นะครับที่ story นะก็ลงยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่เราบอกไปก่อนนะนี่คือจะมีมอนบินมี มอนที่เพิ่มระดับแล้วอีกเรื่องนึงที่เราลืมไปนะครับก็คือมอนสามารถ stun ได้นั่นเองนะครับบอสนะบอสสามารถ stun ได้นั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราใกล้ๆจบดันเราจะตัดมาตรงช่วงที่เราได้รับปีกให้ดูนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือช่วงบอสออกมาแล้วนะ ก็ถ้า ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแปะช่วงเวลาให้ไม่ใช่ช่วงเวลาสิเดี๋ยวจะตัดมาให้นะครับนี่ก็คือตัวแอร์นะครับก็คือตัวที่บินอันนี้ก็คือ power ตัวที่2นะครับผมที่ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ ที่มีการอัปเดตและนี่บอส stun นะเมื่อกี้ไม่รู้ทันไหมเดี๋ยวเรารอดูนะเดี๋ยวบอสมันจะ stun นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีโอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะนะเพราะบอสค่อนข้างโหดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหม จึ๊บจึ๊บ ไททันเราต้องเอาให้สุดนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องขายไททันแล้วล่ะดูจากทรง ขายเราเรียกเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นเราแพ้แน่เดี๋ยวอาจจะมีเห็นบอส stun นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะมันจะ stun เป็นแบบสีม่วงๆนะครับปุ้มขึ้นมาแล้วพวกนี้มันจะหยุดตีนะครับ โอเคเราก็ปั๊มไปรอดูบอส stun นะ จะ stun ให้เราไหมเนี่ย stun เนี่ยมันโดนทุกตัวนะครับยกเว้นตัวที่วิ่งอย่างนี้นะมันไม่ stun นะ นี่เห็นไหม stun เห็นไหมมันจะมึนๆสีม่วงอย่างนี้นะครับนี่คือ stun นะ เลือดมันเหลือนิดเดียวละเราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ตังเราหมดเราก็ขายครับโอเคตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะได้ที่ ปีกแล้วเดี๋ยวเราจะได้ปีกที่ขี่ที่บินของเรานี่ก็คือรับจากตรง quest ตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเด้งเข้าเซิร์ฟธรรมดาก่อน ตอนนี้เราก็เข้าเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะครับนี่เราก็ให้รับ quest นะครับนี่ตรงนี้นะปึ๊บ เราก็จะได้เจ้าปีกนะ นี่โคตรเท่เลยนะนี่เราใส่ดู ชิงนี่อย่างโก้ครับปีก น่าจะเหมือนอย่างที่เราบอกเอ้ยหรือไม่ค่อยเหมือนนะดู แว็บหนึ่งอ่ะมันเหมือน โอคิวรานะแต่เอาจริงๆแล้วไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นพวกอะไรสักอย่างเพราะมันมีข้างหลังด้วย โอคิวราพี่ไม่รู้ว่ามันมีข้างหลังหรือเปล่านะครับก็เป็นการคาดคะเนนะครับผมอ่ะไปเราก็ไปดูเรื่องต่อไปกันเลยและอีกเรื่องหนึ่งครับผมก็เป็นดันนะ ซึ่ง เป็นดันใหม่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันโอเค ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นดันนี้นะครับก็จะได้เจ้าวิสนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะพาลงให้ดูเลยนะครับเพราะว่าก็คงจะตัดไปเลยก็ลงให้ดูแล้วก็ตัดแบบใกล้ๆจบให้ดูนะกันซึ่งต้องบอกก่อนว่าดันนี้ยิ่งลงเยอะบอสเลือดเยอะมากๆนะครับลง4คนเนี่ยบอสเลือดเกือบแสนนะครับสำหรับเจ้าบริวนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นของโกคูนะครับผมขั้นต่ำคือเวล25นั่นเองนะครับผม ก็สามารถลงกับเพื่อนได้นะครับที่เวลเกิน25นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็มีเวล25อยู่ประมาณ 2-3 คนแต่จริงๆก็ถ้าเราไม่คือทีมเราเก่งอ่ะคนเดียวก็พอครับ คนเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาอีกรหัสหนึ่งมาลงแทนละกันนะครับผม สำหรับดันนี้นะครับเข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะก็มอนจะออกตรงนี้นะครับนี่มอนจะออกตรงนี้ ตรงนี้ ออกมาแล้วก็วิ่งยาวๆมาเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบคุยวิสคุยกับ บิวนะครับอันนี้ก็คือป้อมเรานี่นะ ก็ใครมีบูม่าก็วางบูม่านะครับเนื่องจากมันต้องใช้นิดนึงอันนี้คือรหัสน้องเขาไม่มีนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่มีนะ มันกินไปนะ ก็มาเรารอดูกันดีกว่านะครับว่า จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็จะตัดไปช่วงท้ายๆเลยละกันแบบ บิวเกิดแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงเว็บ15นะครับตอนนี้เจ้าบริวเกิดแล้วนะครับเลือด 70,000 นะโอ้โหนี่แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์นะก็คือ stun นั่นเอง นี่แล้วมันจะมีระเบิดตู้มตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะจัดเจ้าไททันลงแล้วนะครับ แบบจัดจ้านนะ เราได้แค่8ตัวนะครับเราอย่างที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ จะลงได้แค่8ตัวนะครับ สุดท้ายmax ละ เราก็อัพให้สุดเลยครับผม อัพให้สุด โอ้ รอดไหมเนี่ยมอนตัวอื่นก็โผล่มาได้นะ โอ้ยโดน stun ท่านบิวว่าไงครับเนี่ย ท่านจะหือรือเกินไปแล้วโอ้ยเงินหมดไม่พอ oh no มาดูกันว่าเราจะตีบิวไปถึงไหนนะครับโอ้โหเลือด 60,000 แพ้หรือเปล่าครับนี่ หรือว่าเราต้องมาเล่นรหัสหลักเราเนี่ย 60,000อันนี้400 400 400 400ปัดโท แต่เอเลนเราเวล80แล้วนะแต่ก็ต้องรออีกชุดหนึ่งเนาะเนื่องจากมันต้องอัพก่อนมันถึงจะโหด เดี๋ยวเราอัพไอ้พวกนี้ให้เป็นแบบ250โอเคประมาณนี้ น่าจะไหวอยู่ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังระดมทุนตีบอสนะครับ เลือด 55,000 เอ้ยอาจจะไม่ถึงก็ได้โอ เค ให้เขายื้อไว้แล้วรอไททันอีกชุดหนึ่งเรามาครับ น่าจะร่วงละ โดนไหมโดนไหม ตัวไหนตีไม่ถึงเรารีทิ้งเลยนะ นี่เจอคิรัวเรานี่คิรัวก็ปรับใหม่นะ จุ่มจุ่มจุ่มอ๋อ บึ้ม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 คือรือบึ้มบึ้มคือรือ บึ้ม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  รอไททันชุดใหม่มาอุ้ยลดไป25แล้ว เลือดเหลือ 30,000 นะ ไททันชุดใหม่ ท่าน ต้องออกมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำไมเลือด300เลือด 4,700 เอ้า ไม่ 4,700 วะไม่ใช่ 5,000 หรอ โอ้เกินนี่เบอร์80แล้วเนี่ย ขายครับ นี่ครับสูตรนี้ต้องใช้ละจังหวะนี้ ขาย ซื้อ ขาย ซื้อ ขาย ซื้อ ปั๊มไปอย่าปั๊มตัวผิดก็พอ ปล่อยไปก่อน โอเคบอสเหลือเท่าไหร่ โอ้ easy เลือดเหลือ 20,000 เจอไททันยักษ์เรา จัดไปวัยรุ่นโอ้ย ขายฟิเซอร์แล้วมายืนตรงใกล้ๆก็ได้ มันแข็งไว้มันแข็งไว้ยืนไว้ ตรับ ตรับตับ บิว บิวบิวบิว โดนเด็กนี่เราก็จะได้เจ้าวิสแล้วนั่นเองนะครับผมวิสก็5ดาวนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าดันนี้นะก็ได้เจ้า วิสแล้วก็จบแล้วครับผม แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Infinity นะครับก็มีตารางระดับโลกขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผม พี่38ไม่ติดตารางนะยังไงก็ต้องขึ้น39กับ40เท่านั้นถึงจะติดตารางนะครับโอ้อยากติดตารางมากเลยนะ ตอนนี้เรายิ่งจำกัดตัวละครมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือแบบให้ได้แค่8ตัวเราแทบจะแบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยนะต้องเวล50อย่างเดียวนะครับถึงจะไหวแล้วจังหวะนี้คือพี่ไม่ไหวแล้วตอนนี้คือเต็มที่คือ37แล้วครับจากตอนแรกที่วิ่งไป38ได้ เกือบ39หลายรอบจนตอนนี้ไม่ได้ละต้องอัปเดตตัวละครให้สุดแล้วตอนนี้ก็เป็นดันที่ ตอนนี้ลงค่อนข้างยากกว่าเมื่อก่อนการฟาร์มเพชรอะไรของเราก็เริ่มแบบมีการแปรปรวนนิดนึงนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปเขาจะอัปเดตยังไงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง Xbox นะครับสามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับแบบนี้ อ่ะทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตนะครับผม คลิปต่อไปนะครับก็จะพยายามนะจะทำเจ้า tier ของทุกตัวให้ได้นะครับพยายามจะทำนะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะได้เห็นคลิปอื่นๆไปก่อนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับและโค้ดใหม่เนี่ยตอนนี้มัน ไม่ค่อยอยากแจกเท่าไหร่นะเพราะว่าแจกไปปุ๊บเดี๋ยวก็ถูกเอาออกนะครับแล้วบางคนก็มีปัญหาเรื่องการใส่โค้ดง่ายๆนะครับพี่ก็สอนไปตั้งหลายรอบแล้วแต่ก็เหมือนเดิมครับพี่ก็ ช่างแม่งนะฮะอ่ะก็คลิปนี้มีประมาณนี้ละกันก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับบายครับผม